หอมใจตื้อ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 
บี
หอมตื้อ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 
เอาจะยืนนั่นน่ะจะยืนนั่นน่ะล้มแน่ๆเลยอ่ะ
ตื้อตื้อตื้อ
ระวังน้องล้มนะลูก
เดินไปพายา เดิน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  เดิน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 
อ้าย
เค็
เจ็บไหม
ยังไม่ได้กัดเลย
มันนะเด็กต้องถามหอมอ่ะเค็ม เธอถามน้ำฝนทำไม
กลัวน้ำฝนเจ็บ อย่าเอามือเข้าไป
ฉันคิดว่า น้ำฝนอ่ะเธอเธอเป็นห่วงมือน้ำฝน
ฉันเป็นห่วงน้ำฝน
ฉันอะเป็นห่วง หอมว่ามันเค็มไหม
เหรอ
หอมเค็มไหม
อย่ากัดบี้นะลูก เดี๋ยวเขาไม่เล่นด้วย
บาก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 